มาปลูกผักบุ้งกันนะคะ ใช้กระถางหนึ่งคืบครึ่งค่ะ กระถางความสูงหนึ่งคืบครึ่ง ความกว้างสองคืบ เนาะ กะได้ว่าสองคืบค่ะ ใส่ดิน ดินที่เคยปลูกผักไปแล้วนะคะ หนึ่ง เอ่อ ครึ่ง ครึ่งกระถาง เสร็จแล้วจะพามาใช้ตอนปุ๋ยหมักค่ะ นี่กากของปุ๋ยหมัก ทั้งน้ำทั้งตอนใส่ลงไป ใส่เสร็จแล้วก็ คลุก คลุกเข้ากันกับดิน เมื่อคลุก คลุก คลุกข้างหน้านี้แหละค่ะ ข้างบนแล้วก็จะใส่ดิน ที่เคยปลูกผักไปแล้ว เหลือไว้ประมาณนี้ ยังไม่ใส่เต็มนะ นี่ก็คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักในถังหมัก ปุ๋ยหมักในถังหมัก ใส่ไปสองหอบ แล้วก็คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำช่องค่ะ ปุ๋ยคอกแพะหนึ่งหอบ ใส่ลงไปในหลุม แล้วก็ต้นกล้า ผักบุ้ง ใส่ปลูกกระถางละสอง ถึงสามต้นนะคะ ของแม่บ้านไม่มี ไม่มีที่ก็สี่ต้นกระถางหนึ่ง แนะนำให้ปลูกอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถางค่ะ จะดีมาก ถ้าไม่มีที่ก็สองต้นค่ะ ไม่เกินสามต้นเนาะต่อหนึ่งกระถางนี่ค่ะ นี่ค่ะ เคล็ดลับปุ๋ยคอกหนึ่งหอบคอกบัวคอกแพะนะคะ ที่มีไนโตรเจนค่ะ ใส่ลงไปคลุกๆแล้วก็ทำช่อง แล้วก็ลงต้นกล้านะ กระถางนี้ ได้สามต้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเล็กก็รดนะการปลูกผักบุ้งให้เก็บ ผลผลิตได้เยอะๆ จากต้นน้อยๆ ต้นไม่กี่ต้นนะคะ จาก ใครที่มีเมล็ดน้อยเนาะ ก็ มาดูเคล็ดลับกัน นะคะ แม่บ้านจะ ใช้ จะเป็นฟางหรือ จะเป็นหญ้า แบบนี้ เอาไปตากให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาใส่ก็ได้หรือจะ มา คลุมแบบนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวมันโดนแดดมันจะแห้งไปเอง แต่ว่าไม่หนานะคะ นะสำคัญเลยอย่าอย่าคลุมให้หนาค่ะ ตัวนี้ช่วยปิดหน้าดินให้ ดินมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาค่ะ ก็คือนำฟางหรือว่าหญ้าแบบนี้ มาคลุมค่ะ ทีนี้มาดูว่าทำยังไงให้เราสามารถเก็บผลผลิตได้เยอะนะคะ ใน จากผักบุ้งแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ทีนี้ก็มาดูกันค่ะ น้ำแม่บ้านจะเด็ดเด็ดเพื่อสร้างพุ่มค่ะ มาดูต้นนี้ค่ะ นิ้วชี้นะคะ เห็นไหมจากโคนขึ้นมามันจะมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งแขนงนี่ นี่เรียกว่าหนึ่งข้อเนาะหนึ่งข้อไล่ขึ้นไป มันจะมีใบอยู่ทางด้านนี้ นี่ใบทางด้านนี้หนึ่งใบเห็นไหมคะนี่ ที่เอานิ้วจับ เสร็จแล้วก็ให้เด็ดเลยค่ะ เด็ดเนื้อ เนื้อข้อนั่นแหละ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งแขนงหนึ่งข้อสองข้อสามข้อเนาะ ก็เด็ดไปค่ะ อย่างต้นนี้มีหนึ่งมีสองนับข้อใบค่ะ ก็เด็ดเลย เด็ดตั้งแต่ต้นมันแค่นี้ค่ะ เด็ดเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดให้หมดนะคะ ก็เด็ดไปค่ะ นับหนึ่งสองก็เด็ดเลย หนึ่งสองก็เด็ดเลย สองสามนี่ล่ะหนึ่งหนึ่งแขนง สอง ก็เด็ดเลยบางต้นก็สองบางต้นก็สาม ก็ดูเอาค่ะ นี่สร้างพุ่มนะสร้างผลผลิตค่ะ เพิ่มผลผลิตนี่เด็ดเลยค่ะ นี่เด็ดเลยค่ะเด็ดทุกต้นเลยนะคะ เด็ดทุกต้นค่ะ นี่ในหนึ่งกระถางมันมีสามต้นก็เด็ดทั้งสามต้นค่ะ เด็ดเลยยอดเอาไปกินค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็มาใส่ปุ๋ย เด็ดเสร็จแล้วใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยค่ะจริงๆต้องรอให้หญ้ามันแห้งก่อนนะ แล้วถึงจะใส่ปุ๋ยค่ะ แม่บ้านจะใส่ปุ๋ยให้ดูเลยแล้วกันเขี่ยๆเอาหญ้าออกจากต้นนิดนึง นี่ค่ะนะหนึ่งกำมือสองกำมือค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำตาม นี่ค่ะรอให้หญ้าแห้งแบบนี้ก่อน แล้วค่อยมาใส่ปุ๋ยนะคะ ไม่งั้นมันจะเกิดกระบวนการหมักค่ะมันอาจจะทำให้ ร้อนเกินไปแล้วก็ต้นผักบุ้งมันอาจจะตายได้นะคะเสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รอให้หญ้าแห้งแบบนี้ก่อนนะคะค่อยใส่ปุ๋ยนะอันนี้มันสดอยู่เดี๋ยวแม่บ้านจะ แก้ไขก็คือจะเขี่ยๆหญ้าออกจากโคนต้นของผักบุ้งนิดนึง นี่ค่ะ นี่ นี่เสร็จแล้วก็รดน้ำละลายปุ๋ยค่ะ ค่ะ วันนี้มาใส่ปุ๋ยผักบุ้งกันค่ะ นี่ ขี้แพะขอกแพะเห็นไหม <laughs> นี่ค่ะ ผักบุ้งจีนที่พาปลูกไปนะคะ ก็จะมาใส่ปุ๋ยเร่งโต เพราะว่าแขนงมันเยอะ นี่ค่ะ ที่เราเด็ดยอดกันนะคะ ปลูกให้แตกแขนง ปลูกผักบุ้งจีนให้มีแขนงเยอะๆก็ต้องมาเด็ด ก็จะใส่ไปกระถางละสองกำมือ วุบหักแล้วอ่ะ มือหนักเนาะ แถม นี่ค่ะ ใส่ไปรอบๆค่ะ รอบๆกระถางรอบๆโคน นี่ค่ะ ช่วยให้มันไปบำรุงต้นกิ่งก้านสาขาที่เราพยายามจะทำให้มันแตก ที่เราพยายามเด็ดเพื่อให้มันแตกยอด แตกแขนงสาขาเยอะๆ จะได้เก็บกินคุ้มๆ เราก็ต้องมาใส่ปุ๋ยแบบนี้แหละค่ะ นี่สังเกตนะคะว่ามียอดเหลืองๆเนาะที่มันออกมาใหม่ บอกมันบอกเราค่ะว่าใส่ปุ๋ยให้หน่อย <laughs> ผักบุ้งมันบอกแล้วค่ะ ก็เราก็ต้องมาใส่ปุ๋ย มีหญ้ามีอะไรก็ถอนออกค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วรดน้ำนะคะแม่บ้านจะรดน้ำตามทั้งสวนนี่แหละค่ะเนาะนี่ค่ะ ของคุณผู้ชมก็รดน้ำตามค่ะ หลังจากใส่ปุ๋ย นี่นะคะ เอาดีเอาไม้เล็กๆ ไม้เสียบลูกชิ้นมาพรวนดินรอบๆด้วยค่ะ นะปุ๋ยมันจะได้ซึมเอ่อมันจะได้มีช่องมีรูมีโพรงนะคะออกซิเจนจะได้ไป ออกซิเจนเอ่อออกซิเจนออกซิเจนจะได้เข้าไปข้างในเนาะ ดินจะได้โปร่งรากจะได้เดินดีแล้วก็จะได้ต้นผักบุ้งอวบๆสวยๆค่ะเราหาไม้มาพรวน ดินแล้วก็รดน้ำค่ะรดทั้งสวนนี่แหละ ผักบุ้งหลังจากที่ใส่ปุ๋ยกันไปนะคะนี่ค่ะ ดู เด้งๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆน่ากินแล้วค่ะ นี่ สวยงามค่ะน่ากินมากดู นะประมาณนี้ก็เด็ดยอดไปกินได้แล้วค่ะมันจะได้ไม่ไม่แก่ นะพอเราเด็ดพอเราเด็ดถ้าเราเด็ดยอดตรงนี้ไปใช่ไหม มันก็จะแตกไม่เรากินอีก ใบนี้ลายนะ เหมือนโดนแมลงเป็นไรเด็ดออก นะปลูกแบบอินทรีย์ก็มีแมลงบ้างเริ่มมีเพลี้ยแล้วค่ะ เพลี้ยก็กินผักบุ้งเหมือนกันเนาะ <laughs> บำรุงสายตาเพลี้ยนี่ นี่ค่ะหลังจากใส่ปุ๋ยมันก็เด้งๆแบบนี้แหละค่ะ สวยงาม ปลูกแบบคนมีเมล็ดน้อยแล้วก็มีพื้นที่น้อยก็ นะคะปลูกแบบนี้ก็จะได้กิน กินคุ้มค่ะมีเมล็ดน้อยก็ต้องมาเด็ดยอดสร้างยอดแตกยอดค่ะผักบุ้งจีนเนาะ มาเด็ดให้มันแตกพุ่มแตกยอดค่ะมันก็จะได้กินหนึ่งต้นมันก็จะได้สองสามก้านเนาะ ก็จะคุ้มกว่า จะคุ้มกว่า ตัดต้นเดียวค่ะ ตัดกินก้านเดียวหรือถอน เนาะแบบนี้เราก็ ประหยัดเมล็ดได้เยอะอยู่ต่างประเทศไม่ค่อยมีเมล็ด ถ้าปลูกแบบกินเป็นต้นๆหรือปลูกแบบต้นอ่อนก็ไม่คุ้ม นะก็ต้องหาวิธีปลูกแล้วก็ทำให้มันมันแตกยอด มาเยอะๆเราก็จะได้เก็บกินคุ้ม เนี่ยสามต้น นี่สาเอ่อ เดี๋ยวดูก่อน สามต้นก็ใช้สามเมล็ดเนาะสามเมล็ดได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกก้านนะคะสามเมล็ดก้านหนึ่งได้สองยอดเอ่อสองยอดเนาะ ไม่ใช่ก้านหนึ่งต้นหนึ่งให้สองยอดในชุดแรกนะคะชุดต่อไปก็จะได้เยอะกว่านั้นแล้วการนี้น่ากินมากเลยค่ะ นี่น่ากินมาก ปลูกแบบคนไม่มี พื้นที่และก็ไม่มีเมล็ด เยอะ ก็ปลูกแบบนี้ค่ะแนะนำปลูกแบบนี้เลย มาเด็ดยอดสร้างพุ่มเลือกกระถางใบใหญ่ เลือกกระถางสูงหน่อยนะการดูแลก็ตั้งวางในที่ให้รับแสงแดดตลอดทั้งวันค่ะอยู่ได้ในฤดูร้อนนะ หาถาดมารองแบบนี้ค่ะมันจะได้มีน้ำ หล่อเลี้ยงลำต้นและกิ่งก้านใบตลอดทั้งวันนะเมื่อเรารดน้ำตอนเช้าน้ำมันจะไป น้ำมันจะไหลอยู่ตรงถาดค่ะระหว่างวันมันก็จะเอาไปกินไปใช้ ต้นผักบุ้งมันก็จะมีน้ำเพื่อไปหล่อเลี้ยงกิ่งก้านสาขาลำต้นมัน นะก็จะได้ก้านอวบๆฉ่ำน้ำน่ากินแบบนี้ นะวางในที่รับแสงแดดทั้งวันค่ะ ทน
Hello, Mom.
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับเจน
โอ้ยอยากให้เห็นหน้าโอ้ยโอ้ยเอาตาโอ้ยจุ๊บด้วย <laughs> เอาวันนี้ลาไปก่อนนะคะลองปลูกแบบนี้ดูค่ะถ้าชอบที่แม่บ้านปลูกเนาะก็กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งค่ะ นะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งถ้าชอบนะ <laughs> มีขำด้วยนะเอามีคนไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ว่าที่เรามีความสุขที่สุดก็คือปลูกผัก แล้วก็เก็บผักกินแล้วนะคะลาไปก่อนค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ ดูผักบุ้งค่ะ สวยงามมาก นี่โดนดิน โดนดินค่ะ นี่ค่ะ มีขึ้นช่ายมาโผล่งอกต้นหนึ่งพอดีเลย ได้ใส่สุกี้พร้อมกัน นี่แดดออกแล้วดูต้นมันเหลืองๆแต่มันเขียวนะคะ แดดออกค่ะ